สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำไปชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับ เป็นพระอู่ทองออกศึกนะครับ รุ่นจงอางศึกนะครับปี2510นะครับ นี่นะครับพิมพ์พระผงสุพรรณนี่ นะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับเนาะเกจิ69รูปนะครับนะร่วมปลุกเสกนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับมีหลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่ออั้นนะครับ หลวงพ่อทบชนแดนหลวงพ่อสุดกาหลงนะนี่นะครับ นี่ นะครับ เป็นพระสายเหนียวนะครับเพราะสร้างเพื่อแจกทหารไปรบนะครับไปรบนะครับรุ่นจงอางศึกนะนี่ไม่นะ นี่ นะครับ ก็ด้วยเหตุการณ์ตอนนี้เนาะนะครับเหตุการณ์ตอนนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับรบกับเขมรอีกแล้ว นะครับเราก็เลยนะครับตามสถานการณ์นะครับเอานะครับพระสายเหนียวนะครับเอาพระสายเหนียวมานำเสนอนะครับมาพูดคุยให้ฟังนะครับ ว่าประวัติการใช้นะครับไอ้ประวัติน่าใช้ยังไงวิธีการสร้างยังไงนะครับนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเนาะจะได้นะครับไปหามาคุ้มครองตัวกันนะครับจะบอกวิธีการดูนะครับแล้วก็นะครับ พระเนี่ยนะครับ เหนียวยังไงนะครับเกจิอาจารย์รูปใดเสกบ้างนะครับ ผมบอกไปนะครับไม่จำเป็นต้องมาเช่ากับผมนะครับไปเช่ากับใครก็ได้นะครับแต่ขอให้แท้นะครับ พระแท้ทุกองค์มีพุทธคุณครับนะครับ ก็คือจะบอกนะครับจุดมุ่งหมายก็คือจะมาบอกว่านะครับพระรุ่นนี้นะครับดียังไงนะครับเจตนาเขานะครับ นะครับ สร้างนะครับ เพื่อปกป้องชีวิตนะครับแจกทหารนะนี่นะครับ เป็นพระรุ่นหนึ่งที่ใช้ที่น่าใช้ในสถานการณ์เช่นนี้ นะครับในศึกนะครับสงครามนะครับเนาะ นะครับสงครามไทยกับเขมรนะพี่ นะครับก็อึ๊บนะมาดูแนวทางการเล่นหาเนาะพี่นะเช่นเคยช่องเรานะครับนะ เห็นไหมครับนะ วัดอู่ทองออกศึกนะครับนะวัดพระธาตุปี10นะครับเนาะรุ่นจงอางศึกนะครับวัดพระธาตุสุพรรณนะครับเนาะสุพรรณครับนะครับก็เลยเป็นนะครับเป็นพิมพ์พระผงสุพรรณนะพี่ ก็ดูเนื้อหาแล้วกันนะครับนะเนื้อหาคาบไข่ต่างๆนะพระปี10ครับนะครับ นี่ เห็นไหมครับนะคาบไข่ต่างๆนะพี่ อ่ะ เห็นไหมครับ นี่คาบไข่ต่างๆ นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังมีรูปเจดีย์นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นะ พระสร้างจำนวนพอสมควรนะครับพระสร้างจำนวนพอสมควรนะครับ นะครับนี่ นี่ นะครับเพื่อนพี่นะครับ เพื่อนพี่นะครับแล้วดูนะครับแล้วดูความเก่านะครับนะความเก่าเสร็จนะครับนะอันนี้ผมจะนะครับแทรกให้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับดูความเก่านะครับนะ พระเก่าถึงยุคปี10นะครับผมนะนี่นะครับ เห็นไหมครับนะ ถ้านะครับนะครับ ผมจะบอกให้นะครับนะความสำคัญของความเก่าเห็นไหมครับนะธรรมชาติความเก่าได้นะครับ ถ้าเห็นไหมครับนะ คนที่นะครับนะคนที่แบบนะครับบ้าดูตำหนินะครับเห็นไหมครับนะ เจดีด้านหลัง นะครับเจดีด้านหลังนะครับไม่เหมือนกันไหม ขนาดอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์เดียวไอ้หนังสือพระเดียวกัน เห็นไหมครับเจดีด้านหลังไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ นะครับแต่นะครับเห็นไหมครับเนื้อหาความเก่าเขา เหมือนกัน เนี่ยอันนี้ผมจะบอกนะครับความสำคัญนะพี่ นะครับเห็นไหมครับ เพราะผมย้ำตลอดนะครับนะพระนะครับมานั่งดูตำหนิกันยิ่งพระเก่า100 ปีมานั่งดูตำหนิกันนะครับนะ ถามจริงๆครับนะครับมีใครเคยเห็นแม่ เคยเห็นแม่พิมพ์พระจริงๆสักอันไหมมีใครเอามาโชว์ไหมนะเซียนใหญ่ๆมีใครเอามาโชว์ไหมมันไม่เคยมีครับ ถูกไหมครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับนะครับว่าท่านสร้างพิมพ์เดียวท่านสร้างวาระเดียวถูกไหมครับ เท่านั้นเอง นะครับแต่ที่เราจะพาไปได้ก็คือนะครับจะพาให้ถึงยุคท่านได้ก็คือความเก่ากับศิลปะ เนี่ยเห็นไหมครับ ด้านหลังเจดีย์ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับมีขีดเห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีนะครับตรงกลางเล็กนะครับอันนี้ใหญ่เห็นไหมครับไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้แหละครับนะผมจะเน้นย้ำตลอดนะครับนะธรรมชาติความเก่าครับนะครับแต่นะครับต้องดูเก่าให้เป็นนะครับไม่ใช่เปิดเลอะเลอะนะครับเก่งมึงดูสิเนี่ยมันเก่ามันเก๊ อย่างนั้นมันดูไม่เป็นครับพี่ นะครับดูเก่าให้เป็นครับนะครับดูธรรมชาติความเก่าให้ออกครับนะครับไอ้เปิดเลอะเลอะนะครับนะ เปิดเลอะเลอะนะครับแล้วมานั่งบอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ไงมันทำเก่าได้อย่างนั้นนะเลอะเทอะนะครับเนี่ย ง่ายๆนะครับวนไมค์แก สมเด็จเห็นไหมครับนะเปิดเลอะเลอะอย่างเงี้ยนะครับคนดูไม่เป็นก็ว่าเก่าไม่ใช่เก่าครับทำเก่าครับนะครับมันทำเก่ามันงานทำเก่า เนี่ย นี่ครับนะใครก็ว่าเก่านะครับงานอย่างนี้นะครับผมเห็นโชว์ในกลุ่มวัดระฆังเยอะนะครับเก๊นะครับพี่ เนี่ยนะครับนะ พ่นกาว เนี่ย นะครับ คนดูก็ไม่ออกเฮ้ยนี่ไงมันเก่านี่กูโดนมาเนี่ยมันเก่านะครับ <laughs> ดูไม่เป็นครับนะครับ อันนี้เก่าเก๊ครับนะครับเห็นไหมครับ คราบไคลมันมีไหมครับนะครับคราบไคลที่มันเกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับมันไม่มีความเห็นไหมครับ มันไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับพ่นกาวนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับสำหรับคนดูเก่าไม่ออกก็ว่าเฮ้ย มันเก่านี่ไงกูโดนมามันเก่ามันทำเก่าได้ไม่ใช่ครับนะครับคุณดูเก่าไม่เป็นครับนะครับ คุณดูเก่าไม่เป็น นะครับผมนะคุณดูความเก่าคุณไล่ความเก่ายังไงนะครับนะคุณก็ต้องนะครับนะครับ คุณก็ต้องนะสมเด็จวัดระฆังเนาะนะครับมันพอหาได้ก็จะเป็นนะครับเนาะหลวงปู่นาคนะครับหลวงปู่ภู นะครับหลวงปู่ภูหลวงปู่อ้นนะครับหลวงปู่ปั้นนะครับถูกไหมครับ คุณต้องหาพระพวกนั้นครับนะครับคุณต้องหาพระพวกนั้นมาศึกษาครับนะครับที่ราคายังไม่แพงนะครับคุณต้องหาราคาพระพวกนั้นมานะครับ ไม่ใช่วันๆจะมานั่งเพ้อฝันแต่เอ้ยสมเด็จโตสมเด็จโตสมเด็จโตแต่ไม่ลงทุนจะศึกษา ผมว่ามันไม่ใช่ครับนะมานั่งเพ้อฝันแต่สมเด็จโต นะครับแต่คุณก็จะไปเจองานพวกเนี้ยนะครับแล้วคุณก็ดูความเก่าไม่ออกนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ <laughs> วนไปอีกแล้ว <laughs> โอเค อ่ะนะครับนะอ่ะนะครับดูพิมพ์ดูอะไรนะดูความเก่าเสร็จแล้วนะครับนะครับอ่ะนะครับเราก็มาดูนะครับเนาะ นะครับ ประวัติการสร้างหน่อยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าพระรุ่นนี้น่าใช้ยังไงนะครับต้องขออนุญาตนะครับแต่ขอภาพด้วยนะครับ นี่นะนี่นะครับก็มีหนังสือนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับนี่นะครับรุ่นแจกทหารนะอู่ทองออกศึกนะครับห้าหนังสือนะครับเนาะวัดพระธาตุแจกทหารจงอางศึกนะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับที่วัดพระธาตุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับเนาะอำเภอจังหวัดสุพรรณนะครับก็เลยเป็นพระนะครับ เป็นพิมพ์นะครับเนาะพระผงสุพรรณนะครับผมนะก็คือพระขึ้นชื่อของสุพรรณนั่นเอง นะครับผมนะก็พิธีการสร้างก็มีนะครับนะต่างๆนะครับแต่นะครับเห็นไหมครับนะมาดูประวัตินะครับ69รูปนะครับ ปลุกเสกวันที่13พคประวัติชัดเจนนะครับนะ2510นะครับนะ69รูปนะครับเห็นไหมครับพ่อมุ้ยนะครับนะ พ่อมุ้ยดอนไล่พ่อถินป่าเลไลพ่อของไผ่ลงพ่อของไผ่ลงงัวนะครับ หลวงพ่อคำนะครับวัดหนองพุทธางกูลนะครับหลวงพ่อใจ วัดวังยายหุ่นนะครับหลวงพ่อเปื้องนะครับหลวงพ่อแต้มพระลอยหลวงพ่อดีพระรูปนะครับ ปู่โต๊ะนะครับลาดยางนะครับนะครับหลวงพ่อเจริญนะครับ หลวงพ่อบุญนะครับหลวงพ่อหวดนะครับหลวงพ่อเก็บนะครับวัดดอนเจดีนะครับหลวงพ่อดีวัดท่าเจริญหลวงพ่อเหมือนวัดไซหลวงพ่อเมียนวัดโพเจริญหลวงพ่อเจิมนะครับหลวงพ่อเลียบนะครับหลวงพ่อวิจิตรหลวงพ่อแขกนะครับนะ หลวงพ่อสุบินนะครับหลวงพ่อนาฏนะครับในวัดศรีโลหะนะครับนี่อันนี้ก็เหนียวนะครับหลวงพ่อนาฏนะครับหลวงพ่อแพรพิกุลทองนะครับพ่อจวนหนองสุ่มนะครับ พ่อแพรพิกุลทองพ่อจวนหนองสุ่มนะครับปู่โต๊ะสาเกตนะครับหลวงพ่อสนิทนะครับหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งนะครับหลวงพ่อไวนะครับ หลวงพ่อต่วนวัดก้วนนะวัดกล้วยนะครับหลวงพ่อชมนะครับวัดเขาดินนะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับหลวงพ่อมีวันวิชัยนะครับ หลวงพ่ออ้านวัดพระญาตินะครับหลวงพ่อเทียมกษัตริย์ตานะครับนะเนี่ยสายเหนียวนะครับสายเหนียวเมืองอยุธยานะครับหลวงพ่อนกกลางท่าเรือนะครับพ่อเงินดอนยายหอมนะครับสายเหนียวคอนสมนะครับนะ ปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับปู่เพิ่มวัดสันเพชรนะครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลานะครับนี่ก็สายเหนียวนะครับนะ พระอาจารย์เจียมวัดไร่ขิงนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพ่อแก้วช่องลมนะครับหลวงพ่อต้องอยู่นะครับนะวัดใหม่หนองพระองค์นะครับ หลวงพ่อต้องอยู่วัดท่าเสานะครับหลวงพ่อเนื่องจุฬามณีนะครับเนี่ยหลวงปู่โต๊ะนะครับประดู่ชิมพีนะครับนะปู่นาควัดระฆังนะครับ ปู่ทูบแคนางเลิ้งพ่อทูลโพนิมิตนะครับนะ ปู่เพิ่มสามปื้มนะครับ หลวงพ่อพ่องวัดหลวงพ่อพ่องวัดสามปื้มนะครับหลวงพ่อหวนวัดพิกุลนะครับ หลวงพ่อบุญนาควัดเสวตฉัตรนะครับหลวงพ่อผลนะครับวัดหนังบางขุนเทียนนะครับ นี่คือเจ้าคุณผลนะครับนะเจ้าคุณผลนะครับติดหลวงปู่เอี่ยมนะครับสายเหนียวเมืองสายเหนียวกรุงเทพนะครับพ่อเส่งนะครับหลวงพ่อเฮง นะครับพ่อบุญมีนะครับหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับอันนี้ก็สายเหนียวนะครับ หลวงปู่สิมมานะครับหลวงพ่อโอดโคกเดือนะครับหลวงพ่ออ่อยนะครับหลวงพ่อโอดนี่ศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ พ่ออ่อยหนองบัวนะครับ หลวงพ่อน้อยหนองโพนะครับอันนี้ก็ศิษย์ท่านนะครับหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่อำเภอบุญนะครับหลวงพ่อบุญมีนะครับ พระอธิการถนอมนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับเห็นไหมครับพระอาจารย์สำราญนะครับนะ หลวงพ่ออบนะครับหลวงพ่อนิ่มวัดเขาน้อยนะครับนี่ นะครับแจกนะครับเนาะแจกทหารอาสาสมัครรุ่นจงอางศึกนะครับเดินทางไปร่วมรบในสงครามเวียดนามนะครับผมนะนี่ นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนะ อึ๊บนะครับ เหมาะครับนะครับยุคสงครามในตอนนี้นะครับจะได้พื้นที่จะได้มีหาของดีนะครับเรามานะครับมาคุ้มตัวกันนะครับ และจะบอกให้นะครับนะรุ่นนี้นะครับยังเป็นของดีนะครับนะ ของดีหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ ก็คือนะครับนะผมได้มาหลักร้อยครับนะครับผมก็แบ่งปันหลักร้อยนะครับผมบอกไว้เลยหน้าคลิปนะครับนะ ได้มาหลักร้อยนะครับก็แบ่งปันกันหลักร้อยนะครับผมนะครับไม่เวอร์วังนะครับเนาะ นี่นะครับยังหาได้ครับนะครับของดีระดับนี้69เกจินะครับนะหลวงปู่โต๊ะเสกอ่ะหลวงพ่อทบเสกอ่ะนะครับนะหลวงปู่นาคเสกนะครับ นะครับยังหาได้หลักร้อยครับนะครับของดีวิธีชัดเจนนะครับเนาะนี่ นะครับ ก็นะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับนะก็ขอพอมีเวลานะครับเนาะขอพูดคุยกันนิดนึงนะครับเนาะในโอกาสมาเครื่องนะครับ ก็เรื่องนะครับเนาะนะครับ เรื่อง ใบเซอร์แล้วกันเนาะนะครับ ใบเซอร์นะครับที่พูดกันว่านะครับสากลนิยมเว้ยสากลนิยมต้องใบเซอร์นะครับใบเซอร์สากลนิยมอย่างเงี้ยนะครับ นะครับใบเซอร์สากลนิยมนะครับ ผมก็นะครับนั่งดูนะครับเนาะ สากลนิยมนะครับนะ แต่นะครับนะครับคนออกใบเซอร์นะครับนะยังโดนพระเก๊กันอยู่เลยอ่ะนะครับแล้วมานั่งออกใบเซอร์นะครับ แล้วมาตรฐานใบเซอร์รับรองมันอยู่ไหนอ่ะ ถูกไหมครับคุณไปดูครับนะครับเนาะ คนอาจารย์คนที่รับออกใบเซอร์ทุกคนนะครับนะครับไม่ว่าจะบางแคไหมครับเนาะ มันจะมีบทสัมภาษณ์นะครับเคยโดนพระเก๊ก็นะครับ10 ล้าน100 ล้านนะครับ แล้วก็พูดตรงๆนะครับนะคนเล่นพระมันโดนพระเก๊กันทุกคนนะครับ ถึงแม้กระทั่งนะครับนะอาจารย์ออกใบเซอร์ที่ออกนะครับพูดเนอๆนะครับก็ถึงขนาดนะครับทุกวันนี้ยังผ่อนคืนเงินกันอยู่เลยนะครับถึงขนาดพูดว่านะครับ นะครับก็ไม่รู้คนผ่อนหรือคนรับผ่อนจะตายก่อนกันนะครับ มันต้องเป็นจำนวนเงินมหาศาลขนาดไหน ถูกไหมครับ ก็นะครับคนออกใบเซอร์นะครับยังโดนพระเก๊กันอยู่เลยนะครับแล้วมาตรฐานใบเซอร์มันเชื่อถือได้จริงๆเหรอ เนี่ยผมก็นั่งคิดนะครับ การนะครับเนาะการซื้อขายพระเนาะการแบ่งปันพระเครื่องนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีใบเซอร์ครับนะครับ มันคือความเชื่อใจมันคือนะครับ มันคือการไว้ใจกันนะครับซื้อขายกันถูกไหมครับ แล้วก็นะครับเนาะ วงการพระนะครับนะมันจะอยู่ได้มันอยู่ที่การเรียนรู้ครับนะครับ มันไม่ต้องแสวงหาเงินนะครับนะใบเซอร์หาเงินนะครับแล้วก็หลังใบเซอร์นะครับ สลักไว้เอาตัวเองรอดครับนะครับไม่มีผลทางกฎหมายนะครับเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับเอาตัวเองรอดนะครับแต่เก็บเงินเขาอะ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับมันไม่มีการรับประกันไม่มีการรับรองอะไรเลยนะครับ มันนะครับมันเหมือนมาหาเงินน่ะ ถูกไหมครับ ถ้านะครับเนาะอยากจะแบบนะครับรักพระเครื่องจริงๆรักวงการพระเครื่องจริงๆ นะครับใครถนัดสายไหนนะครับมาให้ความรู้คนครับนะครับผมถนัดเครื่องรางผมให้ความรู้ตลอดนะครับเครื่องรางรักยังไงเชือกยังไงโลหะยังไง ถูกไหมครับคนถนัดเหรียญก็มาเหรียญครับคนรูปหล่อก็รูปหล่อนะครับหล่อโบราณนะ ถูกไหมครับเนื้อดินก็มาดินชินผงก็มาให้ความรู้กันนะครับคนรู้ด้วยกันเล่นด้วยกันถูกไหมครับมันก็จบ นะครับพระเครื่องนะครับเขาถึงบอกครับนะครับพระเครื่องจบได้เพราะอะไรขายคนดูเป็น ขายคนดูเป็นครับ ครับแล้วดูไม่เป็นจะเช่ายังไงไปศึกษาก่อนครับไม่ต้องรีบ นะครับเพราะคุณเอาเงินมาซื้อเงินคุณมันแท้ครับ ไปศึกษาก่อนครับไม่ต้องรีบครับ ถูกไหมครับ ดูไม่เป็นนะครับเนาะ อยากได้ เลยครับดูไม่เป็นอยากได้เลยรีบร้อนทำไงนะครับคุณก็หาคนขายที่คุณเชื่อใจ นะครับคุณดูเขาดูเขาดู รับประกันคุยกันเชื่อใจอย่างนั้นเช่าได้ครับ นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเฮ้ยนะครับมันไปใบทรงใบเซอร์มันต้องมีใบเซอร์สากลมันถึงจะสากล <laughs> ไม่ครับไม่มี นะครับ ก็ครับคนโดน <laughs> คนออกใบเซอร์ก็ถึงบอกครับยังโดนพระเก๊กันอยู่แล้วผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดเอง นะครับมันจะมีบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เหล่านั้นนั่นแหละนะมันโดนพระเก๊กันทุกคน นะครับแล้วนะครับมานั่งออกใบเซอร์นะครับผมก็เลยถามว่ามัน มาตรฐานอยู่ไหนเนาะนะครับ นะครับ การรับประกันนะครับคนขายรับประกันกับคนซื้อมันจบครับเขาดูแลกันเองจบครับนะครับรับประกันดูแลกันเองจบครับนะครับคุณไม่ต้องไปห่วงเขาครับ คุณเอาตัวเองให้รอดนะครับ บางคนก็ออกใบเซอร์ก็นะครับยังเป็นหนี้500 ล้าน700 ล้านอยู่เลยอ่ะ ถูกไหมครับแล้วเป็นหนี้เพราะอะไรครับเพราะพระมีปัญหาไงครับ ถูกไหมครับ นะครับมันเท่านั้นเอง นะครับคุณไม่ต้องไปห่วงเขาไม่ต้องไปเฮ้ยกูต้องออกไปเซอร์ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะอะไรถูกไหมครับนะ คนซื้อนะครับคนขายนะครับเขามีการรับประกันกันเป็นลายลักษณ์อักษรมีการรับประกันเป็นการมีการรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะมีข้อความที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถ้านะครับเนาะไปคืนนะครับไปคืนนะครับ ไปคืนไปขอคืนนะครับเนาะจะหักนั่นหักนี่ตกลงกันคืนไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่รับคืน นะครับไม่รับคืนนะครับฉ้อโกงนะครับติดคุกนะครับ เหมือนทนายคนดังคนหนึ่งนะครับเนาะเนี่ยคดีคืนพระนี่แหละนะครับขอคืนขอคืนบ่ายเบี่ยงขอคืนขอคืนบ่ายเบี่ยง นะครับเงินประมาณ 300,000 นะครับ บ่ายเบี่ยงไม่คืนนะครับเนาะจนทนายมานะครับเนาะ ทนายเอานะครับเนาะทนายเอา นะครับทนายเอาบัญชีนี้นะครับ ไปโรงพักอายัดบัญชีนะครับเงินในบัญชี3 ล้านกว่า นะครับทำไงครับนะครับตาเหลือกครับนะครับ คืนเงินเขา 300,000 ไม่คืนนะครับแล้วโดนอายัด3 ล้านกว่า นะครับก็มาตกมาไก่เกลี่ยว่าเฮ้ยเดี๋ยว 300,000 จะคืนครับนะครับ 300,000 จะคืนให้ปลดอายัดก่อน นะครับให้ปลดอายัดก่อนจะคืนละนะครับทนายไม่ยอมครับนะครับ คือตอนนั้นเขาขอมานานมึงไม่คืนเขา ทนายไม่ยอมครับนะครับติดคุกไม่รอลงอาญารู้สึกจะ3 ปีมั้ง ฉ้อโกงนะครับ มันมีกฎหมายบ้านเมืองรองรับครับนะครับคุณไม่ต้องไป เฮ้ยกูต้องเป็นสากลแต่ข้างหลังสลักไว้บานเลยไม่มีผลทางกฎหมายครับนะครับ ไม่มีผลทางกฎหมายครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับ คือ <laughs> ถูกไหมครับ นะครับนะดูแลนะครับลูกค้าตัวเองเนี่ยนะครับพอครับ นะครับดูแลลูกค้าตัวเองพอครับไม่ต้องไป ยุ่งกับของคนอื่นนะครับถ้าหวังดีจริงๆนะครับมีความรู้สายไหนนะครับลงโซเชียลเลยครับนะครับเนื้อดินชินผงสอนเขาดูครับ นะครับเล่นเป็นกันทุกคนนะครับนะครับซื้อขายกันนะ ขายคนดูเป็นจบครับพระเครื่องมันแค่นั้นเอง นะครับผมนะ ก็นะครับเนาะพูดตรงๆนะครับเนาะมีหนังสือพระเก่าเนาะนะครับเนาะที่ อาจารย์วิมลแย้มละไมนะครับที่ว่าเป็นของขวัญนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่นะครับเนาะให้วงการพระเครื่องนะครับก็คือเป็นหนังสือเก่านะครับก็นะครับเซียนพระยุคใหม่นะครับเซียนพระยุคใหม่นะครับเซียนดังด้วยนะครับแล้วก็ทำหนังสือด้วยนะครับ กลับมองว่าหนังสือเนี่ยนะครับหนังสือพระเครื่องคือแคตตาล็อกขายพระ นะครับแคตตาล็อกขายพระอ้าวแล้วที่ตัวเองทำอ่ะ แล้วที่ตัวเองทำไปหลายๆเล่มอ่ะนะครับ แล้วก็โฆษณาว่าเป็นหนังสืออันดับหนึ่งหนังสืออันดับหนึ่งเอ้าแล้วคุณมุมมองคุณคือ แคตตาล็อกขายพระนะคุณก็เอาพระคุณมาลงในหนังสือนั้นนะ เอาอย่างนี้คุณทำก็แคตตาล็อกขายพระนี่หว่าคุณก็จะขายของตัวเองนี่หว่า คือนะครับเอาทำไมมุมมองคุณเป็นอย่างนั้นนะ ถูกไหมครับเฮ้ยคุณไม่ได้ให้ความรู้กับส่วนรวมนี่หว่าคุณจะทำหนังสือแคตตาล็อกขายพระนี่หว่านะครับและค่าหนังสือคุณก็ได้ โอ้แม่งโคตร win เลยอ่ะนะครับโอ้โหเป็นนักธุรกิจที่นะครับ ฉลาดมากครับนะครับ ทำธุรกิจฉลาดมากครับนะครับโอ้โหสุดยอดครับนะครับ เหลี่ยมเยอะมากครับนะครับ หน้าจืดๆแต่เหลี่ยมเยอะมากครับนะครับต้องยอมนะครับ ต้องยอม นะครับโอ้โหพี่หน้าก็ถึงบอกทำนั้นนะครับเขาทำทุกอย่างคือการลงทุนนะครับเขาจะพูดตลอดนะเขาทำทุกอย่างคือการลงทุนนะครับถ้าไม่มีผลประโยชน์เขาไม่ทำนะครับมันก็นะครับมันก็ชัดเจนอย่างที่เขาบอกนะเขาพูดมาทุกอย่างมันก็วกวนเรื่องผลประโยชน์ตลอด นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็นะครับเนาะ คนเรานะครับนะดูกันนานๆนะพี่ดูกันนานๆนะครับอย่าไปดูที่ เงินทองชื่อเสียงนะครับบางทีนะครับนะเงินทองชื่อเสียงทำไปนะครับ เพื่อผลประโยชน์ นะครับเอาง่ายๆสั้นๆนะผมขอพูดเลยนะเป็นข่าวดังนะครับ คุณเวนะครับคุณนานาไหมครับ นะครับ ขอตรงๆเลยนะครับอวดรวยนะครับนะ อวดรวยอวดนั่นอวดนี่ไฮโซอวดรวยอวดนั่นโน่นนี่เพื่ออะไรครับนะชักชวนลงทุน นะครับอวดรวยนะครับมันก็จะมีคำถามว่ามีในกลุ่มเพื่อนมีคนในกลุ่มเพื่อนมีคนรู้จักนะรวยเพราะอะไร นะครับอ๋อทำนั่นทำนี่ทำนู่นทำนี่มาไง นะครับถูกไหมครับ อ้าวแล้วจะไง คุณมาลงทุนกับเราไหมล่ะ เห็นไหมครับ ทำสิ่งหนึ่งเพื่อผลประโยชน์สิ่งหนึ่ง เข้าใจผมไหม ถูกไหมครับ ผมรวยผมดังผมมีชื่อเสียงนะครับใครจะมาว่าผมอ๋อมึงเกาะกระแสมึงอยากดังอะดิ จะไปด้อยค่าเขาตลอดคำพูดพวกนี้มันมีตลอด นะครับแต่ตัวเองนะครับนนท์ครับ รวยใช้ชีวิต ถ่ายรถถ่ายบ้านนะครับมีชื่อเสียงนะครับ คุณก็ <laughs> ลองย้อนมองให้ดีเขาทำเพื่ออะไร ถูกไหมครับ มันจะมีผลประโยชน์พวกนี้ แอบแฝง นะครับ มันเท่านั้นเอง นะครับคนที่นะครับนะคนที่เขาแบบนะครับนะรวยจริงๆดังจริงๆคุณดูนะ มีใครบ้างที่เขาแบบนะครับ เขามา บ้าโปรโมตตัวเองขนาดนี้นะครับคุณดูดิครับนะเจ้าสัวซีพีเขาโปรโมตตัวเองว่า นะขนาดเขามีคนเชิญเขามาเป็นนายกมาเป็นแบบมานั่งเก้าอี้นายกไอ้เก้าอี้พวกรัฐมนตรีเขายังไม่มาเลย นะครับ ไม่จำเป็นครับถ้าเขาจริงๆนะถ้าเขาเป็นคนมีจริงๆ นะครับแต่นะครับบางคนบอกโอ้ยรวยเป็นร้อยล้านพันล้านปากพูดนะครับร้อยล้านพันล้านแต่ปากแบบ ปากตัวเองพูดนะเหมือนคำหิวเงิน นะครับ จะมาแบบ หยิบพระทีเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านก็คือแบบนะครับคือ พูดง่ายๆครับนะครับพูดเหมือนซื้อแต่มันแบบนะครับมันจะขายนั่นแหละนะครับ ถูกไหมครับ ผมเช่ามาเท่านั้นเท่านี้ก็คือนะครับก็บอกราคาทุนนั่นแหละนะครับแต่เช่ามาถึงไม่ถึงอันนั้นไม่รู้นะ ครับเป็นไหมครับ นะครับทุกอย่างนะครับมันเป็นผลประโยชน์ครับทุกวันนี้นะครับโลกโซเชียลนะครับก็แยกแยะให้ดีนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเป็นพระอู่ทองออกศึกนะรุ่นจงอางศึกปี2510นะครับนะ พระดีพิธีใหญ่นะครับนะหลวงพ่อทบหลวงปู่โต๊ะนะครับปู่นาคนะครับปู่อั้นนะครับ นะครับหลวงพ่อสุดกาหลงร่วมเสกนะ69รูปนะครับผมนั่นเองนะครับ เป็นพระนะครับที่เหมาะกับยุคสงครามในยุคนี้นะครับนะเพราะเขาสร้างเพื่อแจกทหาร อาสาสมัครไปรบเวียดนามในปี10นะครับนะรุ่นจงอางศึกนะครับ นี่นะครับแล้วก็เนื้อหาพระปี10ครับนะครับดู นี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็ดูนะครับเนาะ พระเครื่องนะครับเนาะพระเก่านะครับดูไว้เก่าครับนะครับ ดูเนื้อหาให้ถึงยุคนะ นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมก็ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ